นี่ ให้ภาพบรรยายนะคะ แค่เห็นภาพก็น่าจะรู้นะคะ ถึงความแบบ โอ้โห เด็ดดวงนะคะ ถ้าได้กลิ่นด้วยเนี่ยอยากจะบอกว่าแบบไม่ธรรมดานะคะ นี่ลูกชิ้นคล้ายของเอ่อลูกชิ้นหมูยอของที่ร้านนะคะ ลูกชิ้นหมู จี ที อาร์ สูตรเวียดนามไม่ผสมแป้งนะ ใช้หมูสองขีดนะคะ กะทิชาวเกาะนะคะหนึ่งกล่องก็คือหนึ่งกิโล กะปิเครื่องแกงแล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ ทำง่ายมากนี่คือเสร็จสรรพแล้วนะคะทุกคน เตรียมจะปิดแก๊สแล้วนะคะ นี่ หม้อใหญ่นะคะ ไม่ใช่หม้อเล็กนะ นี่ รับ pre-order นะคะ ใครอยากทานฝีมือแม่ค้านะคะ ทักมาได้นะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ